หมวยเราไปหาอะไรกินกันว่าไป
ไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเด็กเปรตนี่
กี้ตายโอ้
กี้ดิตายโอ้
มุกไปช่วยปานะ
ไม่ชัวร์แก่ๆแบบนี้
จีดกะจีด
โอ๊ยเด็กอะไรก็ไม่รู้ไม่มีน้ำใจทำเพื่อนก็ทีมึงแล้ว
หนังเลยหนังร้อนเลยไปมุกไป ไปสนใจเลยไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอ๊ยเด็กอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยมีน้ำใจกับคนใหญ่คนแก่เขาเลย เรียนโรงเรียนอะไรมาก็ไม่รู้นี่โอ้ยโอ้ยเจ็บหน้าอกจังเลยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยปลาเป็นอะไรไหม
เด็กสองคนนั่นมันเหยียบขยะป้าแล้วก็มันแทะป้าลมเลย ไม่ยอมช่วยป้าด้วยป้าเค็ดเอวหมดแล้วตอนนี้โอ้ย
ขึ้นปลาเลยขึ้น
ขอบใจมานะรู้
อุ้ยปลาเป็นอะไรไหม
ป้าปวดหัวเข้ามาเลยลูกเออ
ยกขึ้นเป็นเลยก็ปลาทีหลังก็อย่ามายื่นกินนะ
โอ้ยเล่เด็กนี่ตารู้นิสัยเสียที่ตาย
ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมไม่คิดดี ช่วยป้าและขอโทษป้า ถึงใจ
รู้ทีหลังรู้อย่าทำแบบนี้นะ เวลาใครเห็นนั้นมันจะดูว่านิสัยไม่น่ารัก
ขอโทษก็ได้แหลกมาคนนี้
ไม่พื้อรู้ไม่พื้อ
ไปเราเอาน้ำไปให้ป้าดีกว่าไปป้า
จ้ารู้
รู้น้ำไหม
อ๋อขอบใจจ้า
รู้ต้องขอโทษด้วยนะป้าเดี๋ยววันนั้นจะรู้ชนป้า
น่าจะไม่เป็นไรจ้า
โอ้ป้านี่จัง
อ่าเกปะแรงนิดหน่อย
ใช่
ไม่พื้อจ้า
แต่ก็ดีนะ
อืม
เดี๋ยวลูกไปก่อนนะป้านะ
จ้า
อุ้ยไปเดินก้อนดีกว่า
ไปกินข้าวดีกว่า เจอตังค์พอดีเลย ไปแบ่งกับเบสดีกว่า เบสเมื่อกี้เราเจอตังค์ปื้ม เราสามารถเอาไปใช้หรือว่าเราเอาไปคืนกันดี
เอาไปคืนดีว่าปืมบ้านมันไม่ค่อยมีตังค์
แล้วทำไมเราไม่เอาไปใช้กันล่ะเราพบกันมาแล้วนะ
แต่มันไม่ใช่ตังค์เราไง
โอ้ยโน่ปื้มเราตามไปคืนกันดีว่าไปเบส
ไปไปปืมนี่ตังค์กูไหมที่ผมมาอะแกดูอุ้ยตกกู
อุ้ยเปื้อนอุ่น